เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
พูดว่าละ
เดี๋ยวลุงไปตัดเอา
ขอให้หัวหน้าในวัยเกษียณ อะไรสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว อยู่กับลูกกับหลานกับพี่น้องๆไปนานๆ
ครับ ยินดีด้วย อายุมั่นขวัญยืนครับผม มีความสุขครับ
สวัสดีค่ะ ได้รับภารกิจจากน้องมีน ว่าให้มาพูดถึง คนเกษียณในวันนี้ ที่ พร้อมจ่ายเงินให้เราทุกเมื่อ นะพบ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่นภพไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก ไม่ต้องวิ่งไปประชุมไม่ต้องเครียดกับงานแล้ว วันเนี้ย เป็นวันที่เราทุกคนในห้องนี้ มาร่วมแสดงความยินดี กับการเกษียณอายุงานของนภพ ตลอดระยะเวลา 30 ปี ที่นภพทำงานมา ว่านภพไม่ใช่แค่ ทำงาน ด้วยความมุ่งมั่น แต่ยังมอบ ความอบอุ่น ความเมตตา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับ พวกเราทุกๆคน จากวันนี้ ขอให้ทุกๆวัน ของนภพมี แต่ รอยยิ้ม มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง และขอให้ใช้ เวลาและเก็บเกี่ยว ความสุขนี้ ไปอีก หลายๆปีอีกนานๆ อย่าลืมคิดถึงพวกหนูทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ <laughs> ก็ ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณครับ ขอบคุณที่อบรมสั่งสอนครับ ครับสวัสดีครับครับ
ขอให้หัวหน้ามีความสุขในวันที่เกษียณ ไปอยากทำอะไรก็ทำชั่วโมงนี้ ขอให้ความสุขมากนะครับ
ขอให้หัวหน้าพิภพใช้ชีวิต เกษียณอย่างมีความสุขครับ
<laughs> ยังไม่เตรียม ขอให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆนะครับ
โอเค
ขอให้หัวหน้ามีความสุขนะคะ เกษียณสำราญให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็จากนี้ไปมีแต่รอยยิ้มนะคะ ยิ้มทุกวันนะ
ขอให้หัวหน้ามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองดีๆนะ
ขอให้ลุงแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ สุขภาพดีที่สุดแล้วก็มาหากันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วยหาลิกโซนหนองเสม็ดด้วยค่ะ เดี๋ยวบ้านหนูน้ำไม่ไหล
สวัสดีครับหัวหน้าพีภพ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่อย่างสบายได้ไปเที่ยวไหนก็ไปซะนะ ไปที่
พูดอย่างเขาจะไปไหน
ไม่ใช่หมายถึงจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไปแล้วไม่ต้องทำงาน
ต้องชัดเจน
ประมาณนั้น
มีอะไรก็เรียกใช้ได้นะ
มีอะไรก็เรียกใช้บริการได้เหมือนเดิม คิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับหัวหน้า ก็ขอให้หัวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ให้มากๆครับไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับ
ขอให้หัวหน้าพบอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ครับ
ขอให้หัวหน้าพบสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ
ขอให้หัวหน้ามี ความสุขในวัยเกษียณขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้รวยๆอย่าลืมพวกหนูนะคะ
ขอให้หัวหน้าพบร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับที่ส่งงานมาให้
หัวหน้าแข็งแรงนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นนาน
ๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆในวัยเกษียณนะครับหัวหน้า ขอบคุณครับ